ครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลแล้วนะครับผม ครับ สวยมากครับผม นานครับ ได้มาทีครับ วันนี้มาส่งรถแห่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมครับ มีโอกาสได้มากินข้าวริมทะเลครับนะครับ ทะเลครับสวยมากครับผมครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับได้มาเที่ยวพักผ่อนสมองนิดหนึ่งครับผมครับหลังจากที่ลุยงานหนักมานานครับผม หลายสิ่งหลายอย่างครับปัญหาครับ วันนี้ก็ถือว่ามาพักผ่อนครับพักผ่อน วันนี้ก็มากับทีมงานทั้งหมด 5 คนนะครับ 5 คนครับ แล้วก็มีอูฐด้วยนะครับ มีอูฐด้วยครับมีอูฐด้วย 2 ตัวครับ อูฐปลอมนะครับไม่ใช่ของแท้ครับผมมาเราพาไปขึ้นไปดูทะเลกันครับผมจะเป็นยังไงครับ ก็เป็นหินอย่างเงี้ยครับหินนี่เขาว่าไว้กันคลื่นครับเวลาคลื่นมาแรงครับ ขึ้นมาแล้วคลื่นตีครับเขาว่าประมาณเดือน 12ครับคลื่นจะมาแรงตรงนี้ครับผมเขาเลยมีหินมากั้นน้ำไว้ครับ ไม่ให้คลื่นตีแรงครับตอนนี้เราอยู่ทะเลครับผมครับ ไม่ใช่จะได้มาง่ายนะครับ 1,400 โลครับในการเดินทางมาถึงตรงนี้ครับผมครับ ออกจากนครศรีธรรมราชมาอีก 70 50 60 โลกันเลยทีเดียวครับผมครับนี่ครับโอ้บรรยากาศสวยครับ พักผ่อนพักสมองครับผมดูฝั่งนี้ก็เป็นธรรมชาติครับผมครับ วันนี้ก็กินข้าวข้างทะเลครับผมครับ ลูกค้าก็พามาเลี้ยงครับผมกินข้าวพรุ่งนี้ก็น่าจะประมาณสัก 3-4 โมงเช้าสำหรับ FC ที่อยู่เขต อันนี้อำเภออะไรนะไทรงาม เบิร์ดนี่อำเภออย่างไรเบิร์ดฮะหัวไซครับสำหรับ FC ที่อยู่แถวอำเภอหัวไซครับผมประมาณ4 โมงเช้าครับเริ่ม test ระบบนะครับผมครับใครที่อยากมาชมมาดูการ run ระบบรถแห่ก็สามารถเข้ามาได้ครับ ครับเห็นเขาว่าจะไปลองที่บ้านกำนันครับจะมีที่พื้นที่ว่างในการลองมากขึ้นครับ อันนี้อยู่บนโขดหินครับผมโขดหินโอ้ทะเลนี่กว้างใหญ่จริงครับผมครับ ดูครับผมใหญ่มาก <laughs> ก็ไม่กล้าเล่นนะครับ ตรงนี้ครับผมถือว่าน้ำลึกครับผมทะเลนี่น้ำลึกครับผมลึกๆช่วงโควิดก็คนเที่ยวก็น้อยลงครับธรรมชาติครับผมครับ ช่วงนี้ครับ สวัสดี FC ทุกคนครับสวัสดี FC ทุกคนที่กำลังเข้ามารับชมติดตามครับผมครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง edit ครับหนึ่งคลิปที่พาเที่ยวครับภาคใต้ครับผมครับ เดินทางมา 2 วันกับอีก 1 คืนครับผม วิ่งรถ 24 ชั่วโมงครับ 1,400 โลนะครับ วิ่งมาครับผมครับ วันนี้ก็มาส่งรถแห่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับอีกหนึ่งคันครับผมครับครับทำเอกซาวครับผมครับขี่รถมาส่งเองเลยครับบริษัทส่งเองเลยครับผม โอ้ลมดีครับลมดีมากครับผมครับทะเลกว้างใหญ่ครับทะเลเขากว้างใหญ่มากนะครับผมครับ มองดูมีแต่น้ำครับผม ถือว่าบรรยากาศแตกต่างจากโซนอีสานนะครับผมครับ โซนอีสานก็มองไปมีข้าวมีแต่ป่าครับ แต่มาโซนนี้ครับผม น้ำทะเลล้วนๆครับ ดูครับน้ำทะเลครับผม สวยครับ สวยมากครับผมครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ขึ้นมาเที่ยวมาพักครับผมครับ นานๆจะมีโอกาสขึ้นมาทีครับผม ก็ใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด 2 วันกับอีก 1 คืนนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ 1,400 โลครับผม ในการเดินทางขึ้นมาในวันนี้ครั้งนี้ครับผมครับ ถามว่าไปกลับก็ตีไว้ 1 อาทิตย์ครับผมครับ ตีไว้ 1 อาทิตย์ถึงจะกลับได้ครับผม ตีไว้ 1 อาทิตย์เลยครับ ไปกลับครับผมครับ ตีไว้เลยครับที่มาครับ นั่งรถก็ตีไว้ 4 วัน 5 วันกันเลยทีเดียวครับผมครับ ครับ ก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ 4 โมงเช้านะครับผม ใครที่อยากมาสัมผัสเสียงรถแห่ครับ ครับ จากจังหวัดสุราษฎร์ นครศรีธรรมราชครับผมครับ มากันเลยครับ 4 โมงเช้าครับพรุ่งนี้ครับผมครับ